ครับสวัสดียามเช้าๆอีกคือเก่าครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน ทั้งชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง คนส่องป่าหายไปสองมื้อพี่น้อง เมื่อยหลายพักผ่อน เฮ็ดภารกิจอยู่ไฮ่อยู่นานำ มื้อนี้ก็เดินเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง พ้อกันวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 64 มารอลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ฝนก็ตกบ่ทันดีดอกพี่น้อง พอปอแปะปอแปะ จักสิมีเห็ดบ่ดอก ต้องรอลุ้นกับคนส่องป่าไปเรื่อยพี่น้อง อ้าวพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่า พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ 19 กรกฎาคมพี่น้อง หลังจากหายไปสองมื้อเต็มๆ พักผ่อนพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าอีกคือเก่าแหละพี่น้อง พ้อกับยายเกดคนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ย
หายไปสองมื้อพี่น้อง วังหันสองมื้อเต็มๆ พักผ่อน เห็ดก็บ่ค่อยมีเลยหยุดพี่น้อง มามื้อนี้เริ่มสิหมานแล้ว ช็อตแรกเจอผึ้งขาลาย ดอกงามๆเลยเนาะยายเกด
แม่น งามคักเนี่ย ดอกหนึ่ง ว้าเนาะ
อ๋อ สิเป็นเห็ดพวกนี้อีกแล้วพี่น้อง ละโงกยังบ่ทันเห็นอยู่ ละโงกก็ออกบนเขาพี่น้องเอ้ย ไปนำเขาบ่ได้ อุ้ย ดอกนี่แหม
<laughs> ขาเป็นขา
อวบดีแฮง
อุ้ยเนาะ มันซ่อนเลยพี่น้องเลย ที่ทางที่คณะทางบ้าน
เบิ่งพี่น้องเอ้ย หายไปสองมื้อ
<laughs>
ลักเกิดจนเฒ่าพุ้น อ๋อ บานเต็มที่บ่เฒ่าแฮงดอก ยังแกงได้อยู่
อุ้ย เป็นเหงาเลยเด้
พอดีเห็ดเชื้อเนาะ
เออ
ดอกแก่เต็มที่
เฮ้ย ขันมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ ทางภาคตีละพี่น้องเอ้ย มื้อนึง
มาทุกมื้อหลายก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุด เห็ดก็บ่ค่อยมีนำเลยหยุด เดินทางยาวๆกับคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้องมื้อนี้ วันที่ 19 กรกฎาคม ปี 64 ร่วมลุ้นเดินทางว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่พี่น้อง พี่น้องมาเจอผึ้งดำบัดนี้ ผึ้งดำผึ้งถ่าน
กำลังเคย
อุ้ย ออกตาที่ได้เฒ่าเบิด หายไปสองมื้อคือลักเฒ่าจากกันบัดนี้
โอ้
เอ้า ดอกนมก็ยังอยู่ดอก
ยังอยู่
ดอกพอดีแกง
นี่เด้
แน่ ยังมีหน่อยอยู่เนาะ
มันธรรมดาเลยตายายเกดหายไปสองมื้อ
เนาะ ซุมนี้สิเป็นดอกแก่เต็มที่เด้อพี่น้อง ดอกแก่จัดละ ตัวนี้เหมาะกับการทำเชื้อ เบิ่งพี่น้องพี่ เต็มอยู่พี่
อุ้ย เอาเบิดเลยบ่
มันยังดีอยู่ตัวละ
เออ ยังดี มันดำมันซื่อ มันบ่ทันเฒ่าเด้นั่น ใส่อีกตาหนึ่งเนาะ
ตัดแยกไว้
โอ้ย มันถืกแดด
มันถืกแดด มันเลยดำคือเฒ่า
เออ มันคือเฒ่า
ที่จริงท้องมันยังหนุ่มอยู่นั่น
ท้องมันยังขาวอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปาด ตอนไปจุ่มเนาะ
จังได๋ไปออกคักแต่เบิ่งแน่ ซ้อนกันอยู่พี่น้อง เต็มเลย
โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ โอ้ มองหันเลยเนาะ นั่นท้องมันยังดีอยู่เด้
ดีอยู่ หลังมันเฒ่าซื่อๆ หลังมันโดนแดด
โอ้ย
สภาพอากาศซุมื้อเวลาแดดก็แดดจัดคักพี่น้อง
พูน โอเค โอเค <coughs> มาหอดจะมาบอกของดำ
อุ้ย เป็นเหงาเลย
ปวดเนาะ เจือนเอาเบิดเหงา อุ้ย พี่น้องเอ้ย
คักแฮงพุ้น เอ้า
เอา
คันดอกใหญ่มันเป็นจังซั่น
<laughs>
เคิงตาล่ะ
ไปเอ้ย
หาหน่อยหน่อยๆ เบิ่งมีบ่ ลักเฒ่าจากกันหนีสองมื้อ หยุดสองมื้อลักเฒ่าจากกันเฉย บ่มีเนาะ ไปเดินทางต่อ เขาพี่น้อง
ผึ้งข้าวเจ้าอีกชนิดหนึ่ง
ท้องขาวเนาะ
เออ
มีหลายสายพันธุ์พี่น้องผึ้งเขา เอ้า หมานดำมานี่
<laughs>
จูมงามอยู่เนาะ
เออ ที่คือคนถ่ายแล้วมัน
หมานสีดำพี่น้องมื้อนี้ ปกติออกหลายเด้
แม่น
มันคือมีดอกเดียว พ้อกันก็คือเก่าพี่น้อง สองสามมื้อมานี่ บรรยากาศครึ้มจังซี่ แต่ว่าก็บ่ตกดอกพี่น้อง ฝนก็ได้ สมเมิดเป็นตาน้ำท่วมท่ง แต่ก็บ่มีฝน เป็นฝนรินๆ นิดๆ หน่อยๆ เห็ดก็เลยเกิดบ่ดีปานใดพี่น้อง ตกหนักบางพื้นที่ ขาลายบ่
เออ
ฮะ ผึ้งขาลาย
พอตาลายก็ดำสองดอกเหมือนกัน
สองดอกเหมือนกันนะ
ลูกกับแม่มันอยู่นำกัน
อย่างงามเลย เอ้า หมานเห็ดพวกนี้ก็ถือว่าโออยู่พี่น้อง เห็ดอย่างอื่นยังบ่ทันมี มีก็ออกบนเขาพี่น้อง ขึ้นไปบ่ได้ เอ้า ขาลาย
มีแต่เห็ดหมู่นี่
ขาลาย <laughs> มื้อนี้คือสิหมานแต่ผึ้งขาลายกับผึ้งดำนี่ล่ะพี่น้อง
มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่
มื้ออื่นบ่แน่ อาจสิพายายเกดปีนเขาสูงสั้นพุ้นล่ะ จังสิพ้อเห็ดงามๆ นำเขา ดอกหนึ่ง ขาลายอีกแล้ว
เอาตะขาลายก็ดำแล้วมันนี่
บ่คือปีกายเนาะเห็ดปีนี้เนาะ
แม่น
ปีกายมีหลากหลายเห็ดมีสารพัดเห็ดพอกลางๆฤดู มันเป็นน้ำสภาพอากาศฝนฟ้าอากาศละพี่น้องเห็ดก็เลยเกิดบ่จริงบ่จังผึ้งดำ
โอ้
ดอกงามๆแต่ว่ามีดอกเดียว
ยังไปออกดอกเดียวบ่ออกเป็นหมู่คือวังหันเนาะ สองหมู่เต็มตาได้วังหัน
แม่น เอาขาลายดอกงามๆพี่น้องเลี้ยงแถวกันเลยสามดอก ดอกพอดีงาม
ขอลบตรงสากประจักเนาะ
จูมกำลังพอแกง
ขาเป็นขาอีกแล้ว
ฮะหมันเฮ็ดนี่ก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง โอเคอยู่เนาะ
โอเคโอเค
ถือว่าหมันอยู่
น้ำทั่วๆด้วยเว้ย
ต้องหาถั่วๆมันเคยออกหลายแนมไกลๆดอกเบลอเลยพี่น้องถึงขาลาย
ว้ายพี่เด้
แน่ยังมีลูกอยู่เนาะเอ้า
เออ พวกเพิ่นเห็นดอกบานเนาะ
น้อยๆบ่ค่อยเห็นเห็นใหญ่ๆเอ้าเฮียเกดเห็นหน่อยๆอ้อๆ
เออ
ดอกงามๆพี่น้อง
ปาดขาปกติ
อยากได้แต่ดอกจังสีนะเนาะ
เออ
จักสามกระตานี่อ่ะตาเจ๊เกดเริ่มตื่นขึ้นมาเรื่อยแล้วพี่น้องสองตาตอนนี้ ตัวนี้เห็ดผึ่งดำดอกแก่ตัวนี้ดอกจูมอยู่ดอกยังโอเคอยู่พี่น้องเอาหมานอยู่พี่น้องเห็ดหยังผึ่งแดงเอาแดงข้ามตัวนี้
ออกจังไหนคือออกจังสี
คือมีดอกเดียวแสดงว่าสัญญาณเด้เนี่ย
เอา สัญญาณ ตัว
สัญญาณเตือน จับจุดบ่ได้เฮ็ดปีนี้พี่น้อง มันออกไปทั่วแต่ว่าออกบ่หลาย
นี่มองมันเห็นเขาได้หลายทั้งหมดตัว
เอาผึ่งขมิ้นพี่น้องสองดอก
แกงแตบเด้อนี่บ้าอย่าได้จังสีได้เนาะโอ้ย แม่เชื่อหน่อยมันจะได้เฮ็ดเพิ่งแดงสิออกโอ้เป็น
รุ่นไปเรื่อยๆ มันรอฝนเฮ็ดก็ได้ฝนออกตกบ่จริงจังเอาอีกเนาะขาลายโอ้ดอกงามตัวละ
งามแล้วเนาะ
ลายอีกดอก
มองละดอก
งามได้เนาะสิพอละงอกสากลากอยู่เนาะ
อื่นประจัก
ยากอยู่ดอกมันกลางฤดูแหละรอฝนมาหนักๆกับบ่แน่คือกันคือกลมเบิ่งคัก
แม่หวานมา <laughs> เม็ดเพิ่งเดือดแย่จะไปขาสัน
บ่สมบูรณ์
เนาะ
น้ำบ่พอมัน
โอ้ยมันนอน
มันนอนโอ้ยก็ยาวอยู่แล้วเว้ย
อืม
เอ้า
หมอนอน
ดอกน้อยๆงามๆพอดีแกงแซ่บ
นะสวยสวย
เอ้าผึ่งดำดอกน้อย
เอาเลยเนาะ
หน่อยๆ เนาะ
เออ เอาไว้เขาเจ้าก็เอาเคลียร์คือเก่า
นี่ดอกหนึ่ง
สองดอก
สองบ่
นี่ดอก
โอ้ อยู่ใต้ตอง
โอ้ย แต่รุ่นนี้เนาะ หาดีๆ ก่อน
บ่มักปานใดรุ่นนี้ มันบ่เต็มตาง่าย แกงแสบอยู่แต่ว่ามันน้อยเกิน ขาลายอีกสองดอกพี่น้อง ดอกงาม
ๆ งามอยู่ตัวนี้
สรุปสิมีแต่เห็ดพวกนี้แหล้วเนาะ มีสองอย่าง เห็ดกอก็บ่เจอพี่น้อง กอแดงบ่เจอเลยรอบนี้
แต่คนลิ้นเนี่ยนี่บ่ออก
ดอกหนึ่ง ผึ้งขาลาย
แต่อีหยังแค่เนาะ ออกหม่องละดอกเลยมีแนวกินมัน
ออกบ่หลาย ออกหลายอยู่มันบ่สู้คน อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งขาลาย
เหลือเข้าหม่องละดอกเนาะ
ที่พอจะเห็ดปวกนี่ล่ะ
มีดอกหนึ่งแม่นบ่
แม่นบ่
โอ้ บ่แม่น
ที่ละดอกพอเรื่อยได้กะมันคือเก่าหั่นล่ะ มันแต่ขาลายเนาะ ยายเกดมื้อนี้
เออ ขาลายนี่ก็ดีแล้วล่ะ มันแกงแซ่บคือกัน
แซ่บคือกัน อีกดอกหนึ่ง รอฝนมาเต็มทีพุ้นล่ะพี่น้อง มันสิมีสารพัดเห็ด พู้นดอกหนึ่งไกลๆ พุ้น
พอดีงามตัวละซ้ำ
ตั้งหลังดอกน้อยๆ เห็นบ่ นี่เด้
โอ้ <laughs> ดีพะโลเนาะ
อยู่ลี่ <laughs> ลี่ปานนั้นล่ะข่อยยัง อ่ะ พี่น้องเก็บไปเก็บมาก็มันขึ้นเรื่อยๆ แล้ว แต่หลักๆ ก็สิเป็นผึ้งขาลาย ผึ้งดำเด้อพี่น้อง เห็ดอื่นบ่ค่อยมีเลย ต้องรอลุ้นพุ้นละพี่น้อง ฝนมาเต็มทีพุ้นละ ช่วงนี้เป็นฝนที่ฝนบ่หนักพี่น้อง ตกปอแปะปอแปะแล้วก็หายไป ดอกยางงามเลย
โอ้ สีคือผู้ไทยแท้เนาะ
ดำงามเด้อ ดำงามดำแสบเด้อเห็ดตัวนี้ พ้อบ่ อู้ ดอกงามตัวละเนาะ
งาม
เอาทาอยู่ดอกแนวนี้ มันขึ้นเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง ตายายเกดเคิงตาแล้วตอนนี้ ผึ้งขาลาย ตัวนี้งามคัก
ตะออก
ตะออเลย
ขาเป็นขาเลย
เฮ้ย นี่ตีแสบ บ่ต้องไปผ่า แกงเป็นในดอกเลย
แกงเป็นดอก
ดอกบานครับ
บานเต็มที่ โอ้ กันแกงกับข้าวพริกข้าวเกลือเด้อ กำลังโกบ
ท่านเฒ่าเนาะ เอาขาลายดอกงามๆ อีกดอกหนึ่ง
เอ้ยเนาะ
มาห่มแถวนี้ดอกงามเนาะ
แม่น
ดอกว่าท่านเฒ่าปานใด ดอกกำลังออกเลย นี่ดอกหนึ่ง
นอนถ่าเลย <laughs> ถ่ายายเกดกันนะ
ยายเกด งามแฮงสองดอก เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้
โอ้ย
นั่น สามหมื่นตัวนั่น
เอา
พูน
โอ้
ดีดีแฮง
บ่ทายบ่
อุ้ยเนาะ แซ่บ
ขออนุญาต เอ้ย กันแบบนี้ถืกใจยายเกดคัก
ออนไลน์เนาะ อีกดอกหนึ่งขาลาย
บังหน่อยเดียวเว้ย แนมบ่เห็น สวยสวย
นี่ก็ถือว่าหมานแล้วล่ะ สุดยอดแล้วล่ะ
หมานนี่
ก็ยังดีอยู่พี่น้อง ฝนบ่ตกก็ยังมีเห็ดผึ้งขาลายให้เก็บอยู่ ผึ้งขาลายนี่เกิดได้ทุกสภาพอากาศพี่น้อง ขอแต่ความชื้นในดินมี ผึ้งขี้มินดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกตะอ้ออยู่
<laughs> อยู่ในกะโหลเว้ย <laughs> ยังสิไปเห็นเบิ่ง เออ บังใบไม้
แกงแซ่บคือกันพี่น้องเห็ดตัวนี้ 2-3 โมงแหละ บรรยากาศก็ยังบ่ทันเปิดอยู่พี่น้อง ยังครึ้มอยู่ ครึ้มบ่ตกพี่น้อง ครึ้มซื่อๆ ฝนก็ได้ ถ้าฝนตกมาหนักๆ เห็ดสิหลายอยู่ตอนนี้ ตกก็ตกเทิงเขา เห็ดก็เลยเกิดเทิงเขา แถวนาจะรวยตอนนี้บูมเนาะยายเกด
แม่น
บูมคักสารพัดเห็ดเลยพี่น้อง ทางนาจะรวย แต่กะบ่ฮู้ป่าไปบ่ได้ คนส่องป่าบ่ถนัดปานใดทางนั้น พอเรื่อยจังซี่มันก็หมานคือเก่าล่ะ
หมานอยู่
ดอกงามๆ กัน
เนี่ย เอ้ย
เกือบว่าขาลายล้วนๆ เนาะมื้อนี้
แม่น เป็นนางเอกเด้มื้อนี้
เป็น ขาลายเป็นนางเอกเลยมื้อนี้ แห้งขาลาย
โอ้ย
แต่ว่าป่านี่ดี แต่ว่ามันดอกงามเนาะ
ยกให้เพิ่นเป็นนางเอก
ดอกบ่ทันเฒ่าเลย เป็นนางเอกเลยมื้อนี้
เออ
เอ้า กายเคิงตายายเกดแล้วพี่น้องบาดนี้
<laughs>
หลักๆ เป็นขาลายล้วนๆ ผึ้งดำก็พ้อบ่หลายปานใดพี่น้อง หลักๆ เป็นผึ้งขาลาย พี่น้องเบิ่งเก็บเห็ดแบบนี้ไปก่อนพี่น้อง รอลุ้นมื้ออื่นพุ้นละ
<laughs>
มื้ออื่นยายเกดคิดฮอดเขา สิไปหาเขาพี่น้องมื้ออื่นนี่ บ่แน่ละหมานบ่จัก
มื้ออื่นสู้เลยมื้ออื่นนี่
คอยติดตามพี่น้อง ขาลาย
เอ้ย
บานเต็มที่แน่
พอดีนั่นล่ะ โอ้ย ผีขา
ขาร้อง
กำลังสิตัดอยู่ไต
พี่ดอกนึง เอ้า ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
ปาด
ขา
โอ้ย สองแม่ลูก
แน่ ตุปูอยู่นอลูก
เอ้ย
ก็ถือว่ายังดีอยู่พี่น้องเฮ็ดอื่นบ่มีก็ยังมันผึ่งขาลายอยู่ ถือว่าบ่ผิดหวังดอกพี่น้องมื้อนี้เนาะมาแถวนี้เนาะ
แม่นเป็นน้ำหมอง
เป็นน้ำหมองมัน ไปมากก็สิเต็มตายายเกดได้เก็บไปเก็บมาทีละดอก ละผมกอต่อหนามเคยออกหลาย มองเคยเก็บบ่ผาดตอนถ้าคนบ่มาก่อน
แม่น
อ๋อมันขาลายนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
เขาลังขึ้นผู้เบิดบ่จ้ะ
เขาขึ้นเขาเบิด เครื่องผู้มันเฮ็ดละโงกเฮ็ดผึ่งแดงสารพัดเฮ็ดเกิด ฝนตกหนักบนเขาพี่น้อง พื้นล่างฝนบ่ค่อยหนักปานใดเฮ็ดก็เลยบ่ค่อยหลาย ป้านี่พอเรื่อยเนาะ
เออ
ถือว่าหมานอยู่ ผึ่งขาลายก็ดีแล้วล่ะ
สุดยอดคือกัน
งามอยู่ ดอกหนึง ขาลาย
เจ้าของเพิ่นก็เฝ้า
ของเพิ่นเฝ้าเนาะ ดอกหนึงเกิดหกขนาดเฮ็ดก็ได้
หกก็บ่พ้นสายตาดอก เอ้ย
หมานผึ่งขาลายเนาะสรุปแล้วมื้อนี้จนสิเต็มตาเลยพี่น้องเอาไปเอามา เกือบเต็มแล้ว เป็นขาลายล้วนๆก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้ขาลายก็สุดยอดแล้วล่ะมันเฮ็ดอื่นบ่ค่อยมีช่วงนี้ รอฝนตกหนักๆพุ่นละพี่น้องแล้ว
หน้ามันออกราคากูได้เป็นตาเด่น
แม่นผมนี่ออกหลายอีหลี เอาเนาะ อ๋อกำลังพอดอกแรกแม่นบ่นี่
ดอกแรกแหกมา
<laughs> ดอกแรกของมือเลยผึ่งขาวผึ่งไข่พี่น้อง เริ่มบ่ค่อยเห็นล่ะ บ่มีเนาะ พี่กายออกหลายได้ผึ่งขาวผึ่งไข่แถวนี้ บานี้พ่อแนวดำเนาะ
ตัดมาใส่หมองเก่าบ่ผิดหวังแต่หมองเคยเอา
อุ้ยงามคักพุ่น
งาม
เบิดบ่
ย่างต้นหนาเอามันบ่
เอ้านี่ดอกนึง ดำ
ดำเป็นดำ
ดำแต่แกงแสบเด้อพี่น้อง FC พี่น้องถามมาว่าขมบ่ผึ่งดำบ่ขมพี่น้องแกงหวานดีอยู่แสบดีอยู่ ผึ่งขาลายกับบ่ขม
คงกระตาโลก
มีอยู่บ่
มี
นี่ ใช่ล่ะ
นี่ ที่
โอ้ดอกบีกเลยตัวนี้
เออนะค่อยเขาปีเขาก็อุ้ยดอก
ดอกแก่จัด ตัวนี้จูมงาม
งามคือคนไทย
ดำคือคนไทยกับว่าเนี่ยบ่แม่นงามคือคนไทย ดำสร้างมันเถอะพี่น้องสีผิว ว่าแต่จะใจดำพ่อ แม่นบ่ยายเกต เบิ่งพี่น้องยายเกตกลมเฝ้าอยู่ ปกติออกหลายพี่น้องแถวนี้เฮ็ดตับเต่าแต่ว่ามื้อนี้บ่มีแต่ว่ามีสองดอกสองดอกเปิดปุ้ยแหม เบิ่งดอกมัน
ว่าอยากผากเลยพี่น้องมึงเนี่ย
เป็นเห็ดตับเต่าป่าธรรมชาติพี่น้อง ออกตามป่ายางนาเนี่ย ดอกสมบูรณ์คัก เป็นป่าธรรมชาติ
เต็ม บ่เต็ม
หล่นตายายเกดเอาไปเอามาบาดนี้พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ คนส่องป่ากับยายเกดกับหมานแต่เห็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ หลักๆ รอลุ้นมื้ออื่นพี่น้อง เปลี่ยนป่า ถ้าอยู่ดีมีแฮงสิขึ้นเขา คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้อง ปวกไก่หน่อยหลายแฮงพี่น้อง ถ้าขยันเก็บเอาไปหมก แซ่บคือกันนี่ แต่ยายเกดบ่มักเก็บเห็ดดอกหน่อยเนาะ
บ่
<laughs> เตรียมเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องบาดนี้ ล้างหน้าล้างตา เดินทางกลับบ้านก่อน ยอดเห็ดที่ได้ก็สุดยอดอยู่พี่น้อง หมานอยู่ เป็นเห็ดดอกหน่อยๆ งามๆ แต่หลักๆ สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งรวมทั่วไปนี่ล่ะ ช็อตสุดท้ายก็มาเจอตับเต่าใหญ่กับเห็ดผึ้งดำใหญ่ อ้าว รวมๆ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง มันเป็นช่วงที่เห็ดบ่ค่อยมีปานใด ฝนบ่ค่อยตก ฝนตกบางพื้นที่ ตกเทิงเขาพุ้นล่ะพี่น้อง ป่าธรรมชาติบ่ค่อยตก ป่าพื้นล่าง สำหรับคลิปวันที่ 19 กรกฎาคม ก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง กลับบ้านก่อนบาดนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจล่ะพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง ลุ้นกันมื้ออื่น ยายเกดว่าสิขึ้นเขา แม่นบ่ยายเกด
แม่น
คิดฮอดเขาเนาะ
ว่าซั่นละ
คิดฮอดเขาต้องไปหาเขา เอาพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่มื้ออื่นพุ้นละ สวัสดีครับ
เก็บออกเนาะ